สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท๊อปในรายการ
สวัสดีครับ
สหวิทยาโหราค่ะ
ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์โอ้ สิริกร อภิรัตน์
มาเป็นประธานในทุกๆรอบ
แล้วอาจารย์ท๊อปล่ะ
อาจารย์ท๊อปเป็นผู้ดูแลรายการเฉยๆครับนะ ก็มาแล้วเหมือนเดิมนะ นี่ท่านอาจารย์โอก็ยังรีด ตราสัญลักษณ์สูงสุดพิเศษของอาจารย์โอไม่ทันนะเนี่ย
ท่าน
ต้องมีดาวก่อนยังขาดดาวอยู่เดี๋ยวไปหา ดาวมาเพิ่มนะ กดแชร์ออกไปครับนะ เพียงคนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น
เดี๋ยวนี้ไม่ได้ใส่ตุ้มหูเลย ไม่มีเวลา แค่มัดผมก็หมดไป หลายนาทีแล้ว แต่งหน้าทำผมนะคะ โดยอะไรนะ
อาจารย์โอ
เกศสยองเหรอ
อาจารย์โอนะ
อาจารย์โอนะคะ barber ไม่ใช่อันนั้นมันตัดผมชาย นะใช่ไหม barber ตัดผมชายใช่ไหม อาจารย์โออะไรดิอาจารย์โอซาลอน แต่งเองทำเองหมดทุกอย่างนะคะ ทำอยู่คนเดียวนะคะ ทำให้ตัวเองคนเดียว ไอ้หม้อทอดไร้น้ำมันเนี่ยเราจะขายต่อดีไหมท๊อป
ไว้ก่อนเดี๋ยวเพิ่งคิดนะ
เห็นไอ้นี่ไงกลุ่ม มีกลุ่มทำกินเองยิ่งอร่อย ไม่เคยเข้าไปอะไรกับเขาเลย กลุ่มเยอะไปหมดเลยหาไม่เจอแล้วกลุ่ม หมอดู เจอละ เจอแล้วเป็นแถบเลย มา กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
กดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ
9,999 แชร์
9,999 แชร์ กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
ชื่อเล่นคำถาม
นะเข้ามากันได้นะครับนะเพียงคนละกัน
ข้างหน้านี้ดูครอบคลุมและเวลา3วันนะคะดูเรื่องอะไรบ้างดูเรื่องหนึ่งเรื่องนะคะ1ข้อนะคะการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษาครอบคลุมและเวลา3วันเท่านั้นนะคะ
มาครับกดแชร์ออกไปครับคนละ 9,999 แชร์
กดไลค์กดแชร์และพิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะกดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ 9,999 แชร์
9,999 แชร์
ข้างหน้านี้ดูไพ่ยิปซี3วันนะคะการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษาถามมา1ข้อเฉพาะเจาะจงนะคะอย่าถามซ้อนคำถามมานะคะถามเพียงข้อเดียวเท่านั้นค่ะ ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวทักแชทมาได้มีค่าครูสำหรับไพ่ยิปซีอย่างละเอียดไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพนะคะซึ่งดูส่วนตัวมีค่าครูเท่านั้นนะคะข้างหน้านี้ไม่ดูสัมผัสจิตไม่ดูตรวจองค์ตรวจเทพนะคะดูส่วนตัวทักแชทมามีค่าครูทักแชทมาได้ถ้าสนใจนะคะ ดูดวงส่วนตัวนะคะเริ่มที่100บาทนะคะ
ดูที่คำว่าสดนะครับถ้าจะถามต้องมีคำว่าสดถ้าไม่มีคำว่าสดแปลว่าเราไม่ได้อยู่แล้วนะครับนะ
ดูไพ่ยิปซีกับเรา300บาทก็มีนะคะ500ก็มีนะคะแล้วแต่จะเลือกนะคะแล้วแต่จะเลือกว่าเรทไหน มีถึง 1,500 บาทเดียวดูแบบตรวจองค์ตรวจเทพนะคะ แต่ตรวจองค์ตรวจเทพเนี่ยดู1ชั่วโมงเลยแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอาจารย์ท็อป
ดูด้วยพลังจิตซึ่งมันจะละเอียดมากนะ
ตอนอาจารย์ท็อปจะเป็นคนดูให้นะคะ ถามได้ทุกข้อทุกเรื่องด้วยนะคะถ้าเกิดว่าเป็นพลังจิตเขาเรียกอะไรนะตรวจองค์ตรวจเทพมาได้เรท 1,500เนี่ย จะดูดวงส่วนตัวด้วยหรือว่าตรวจองค์ตรวจเทพด้วยว่าในกายเราสังขารเราเนี่ยมีเทพอะไรคุ้มครองเขาต้องการสื่อสารอะไรนะคะหรือว่าคุณจะดูสื่อวิญญาณก็ได้สื่อเทพสื่อวิญญาณนะสื่อระลึกชาตินะคะ
ซึ่งมันจะละเอียดมากนะครับนะในการดูแต่ว่าการที่ว่าจะถูกใจใครหรือยังไงนั้นสุดแท้แต่วาสนานะครับในการสร้างแต่ละครั้งในการดูแต่ละครั้งนะเพราะฉะนั้นการดูเนี่ย ลีลาของหมอดูหรือลีลาของผู้ที่ ดูเนี่ยไม่เหมือนกันนะบางคนเนี่ยพยายามลอกเรียนวิธีผมก็เข้าใจนะเรื่องนี้อ่ะมา
มาแล้วแต่ว่าเนี่ยจะตอบให้เขาไหมเดี๋ยวจะอ่านให้ฟัง
อ่านก่อนนะมา
เขาบอกว่ารุ้ง27นะคะที่เฮงขอห่างขอจบเขาพูดจริงๆหรือโกรธประชดคะ
ไม่ดูครับอันนี้มันเป็นการจ้องทะเลาะกันแล้วเราไปวินิจฉัยแล้วสุดท้ายเราก็โดนด่าครับผมพูดตรงนะไอ้เรื่องพวกเนี้ยหมอดูโดนด่ากันมาเยอะแล้วนะ มาดูส่วนตัวมั่งก็ได้นะเสียเงินเสียทองมั่งก็ได้นะถ้าเกิดจะดูแบบนี้นะ มา ไม่มีผู้แชร์เราก็ไม่ไอ้นี่ให้นะครับไม่ดูให้นะครับนะ เพราะว่าดูผู้แชร์นะครับนะคุณดูผมเนี่ยนะผมแชร์ออกไปเนี่ยมันต้องมีรูปลูกศรเอามา17แป้งคืนนี้
แป้ง17คืนนี้จะได้ไปเที่ยวไหมคะจะมีอุปสรรคอะไรไหมคะ
คืนนี้ได้ไปเที่ยวสมใจอยากแน่ครับนะ คือพูดตรงจิตคุณนะมันมุ่งจะเที่ยวอยู่แล้ว นะ มันมุ่งจะเที่ยวอยู่แล้วผมพูดเลยนะ
คือถามว่าจะได้ไปเที่ยวไหมได้ไปแล้วก็
ได้ไปแน่
เที่ยวแบบสีเทาๆอ่ะ เที่ยวกลางคืนน่ะเนาะ น่าเป็นห่วงนะคะอย่างนี้นะ พ่อแม่น่าเป็นห่วง เพราะว่าเดวิลนี่มันเป็นการเที่ยวกลางคืนแบบ
ชั้นสูงสุดพิเศษ
ยังไม่อยากจะพูดอะเดี๋ยวจะเป็นการชี้แนะเขา
นะ
อาจารย์เขาจะพูดไหม
ไม่พูด คือแล้วแต่คนครับนะเราผมบอกได้แค่ว่าดูว่าคุณอยากเที่ยวคุณก็ไปเที่ยวของคุณแต่ผมบอกให้
แต่ว่า
มันเป็นการเที่ยวแบบว่าผมเข้าใจนะเรื่องราววัยแบบคุณเนี่ยมันต้องเที่ยวนะมันถึงจะดี ผมเข้าใจเรื่องราวเหล่านี้
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนอื่นเขาก็อาจจะอยู่บ้าน นอนอยู่กับพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็อ่านหนังสือทบทวนตำราเรียนอะไรอย่างเงี้ย
คือต้องกดแชร์ให้เราก่อนนะครับ
แต่ของคุณก็อาจจะมีความสุขในแบบของคุณนะอ่ะ กดแชร์อะมะนาว35จะได้อยู่บ้านใหม่ไหมคะถ้าจะได้อยู่จะได้อยู่เดือนไหนคะ
เราไม่ได้ดูครับนะว่า
ดู 3 วันไงเอง
3 วันนี้ครับนะต้องจ่ายเงินต่อไปครับยังเหมือนยังไม่ได้อยู่ครับ ยังไม่ได้อยู่ครับเอาว่าตามหน้าไพ่นะครับนะยังไม่ได้อยู่ครับ แป้ง3 29
คือมันต้องจ่ายเงินนะไพ่ขึ้นมาว่าจ่ายเงิน แป้ง29แชร์แล้วค่ะทำไมพี่ท็อป ยังไม่ชัดเจนกับความสัมพันธ์คะเขาจะพูดเรื่องความสัมพันธ์กับเราเมื่อไหร่
ยังไม่พูดครับยังไม่พูด
เขายังอ๋อไพ่เลือกเยอะ
คือเขาเป็นการสงวนท่าทีเขา
เขาเลือกเยอะเขาเลือกเยอะอันนี้ไพ่เลือกคน เลือกมาก
ยังไม่แสดงท่าทีที่แท้จริงออกมาครับนะ
เขาเลือกเยอะค่ะเลือกมาก เนี่ยที่คุณ ไม่อยากจะพูดเนาะ เดี๋ยวก็จะกลายเป็น
นะท่านอาจารย์โอ้กลายเป็นท่านอาจารย์โอ้ผู้มาเป็นประธานในชั้นสูงสุด
มันจะเสียหายอะเด่น คือพูดได้แค่ว่าเขาเลือกเยอะแค่นั้นพอละ
นะ ท่านอาจารย์โอ้ผู้เป็นประธานในชั้นสูงสุดก็มาแล้ว
คุณรักแชร์แล้วช่วยเล่นคำถามได้เลยค่ะ
นะ กดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ 9,999 แชร์ นะเมื่อแชร์แล้วก็ตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถาม ติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวได้ที่ท่านอาจารย์โอผู้มาเป็นประธานได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID รายโอสิริ15
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูณหน้าทองสาริกาลิ้นทอง เสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิด ตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะ
ตามนี้ครับนะ และนี่ครับผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณเมตราเบอร์โทร 0849266658 ID ราย AJTOP16 ครับนะ
คุณรักถามมานะคะอ่ะมา รัก49ชาลีทำไมเขาไม่ติดต่อหาเราคะ
ดูตามหน้าไพ่นะครับนะช่วงนี้เขาไม่อยากติดต่อครับเอาพูดตรงๆติดต่อก็ไม่ดีนะไพ่ว่างั้นนะอ่ะเวลาก็ได้หมดลงแล้วโดยมีท่านอาจารย์โอมาเป็นประธาน ท่านอาจารย์โอผู้มาเป็นประธาน ก็จะนั่งดูดวงให้ทุกคนนะก็ใกล้เวลาแล้ว
นี่สหะหรือว่าชยิปซี
สหะแล้วยิปซีเราจะไปที่ยิปซีเอามีคนมาถามเอามาต่อ
ยิปซีโอสิริกรต่อไป อ้วน60ปัญหาจากงานที่ทำปัจจุบันเริ่มคลี่คลายหรือยังครับ
ก็มันก็คลายออกครับนะไพ่บอกว่าคุณต้องมีสติให้มากถึงจะคลายออกพูดตามหน้าไพ่นะ โดยท่านอาจารย์โอ
สามารถพูดปรึกษาใครได้บ้าง หรือว่าคุยกันแบบเปิดอก
ก็ ค่อยๆไปเดี๋ยวมันจะดีเอง
ปรึกษากันนะคะดูกับเพื่อนร่วมงานหรือว่าลูกน้องหรือว่า อาจจะเป็นเจ้านายอะไรอย่างเงี้ยพูดกันคุยกัน
หมดเวลาลงแล้วนะครับโดยมีท่านอาจารย์โอมาเป็นประธานท่านอาจารย์โอผู้เป็นประธานก็จะไปแล้วครับนะสวัสดีครับ